สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋า <coughs> เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงโยคะฟิตเนสนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA และ CI นะคะหรือว่าจะเป็นน้องปลากระเบนนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา 7,000 บาทนะคะน้ำหนักนะ 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า200ถึง250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋า30 บาทค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะเป็นงานมาใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานกางเกงฟิตเนสกางเกงโยคะนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานน้องปลากระเบนราคา 7,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าสายฟิตเนสห้ามพลาดเลยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอะไปต่อค่ะมิ้นค่ะที่เป็นหมวดกางเกงของเราไม่เคยมีรีวิว
จ้า ค่ะ ยังค่ะ
รอบนี้เป็นรอบแรกนะคะลูกค้าจ๋ามาใหม่ๆกันเลยกับน้องปลากระเบนของเรานะลูกค้าจ๋ารู้ว่าจะเป็นเอาเป็นเนื้อลิกกิ้งก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นเนื้อลิกกิ้งนะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นคล้ายๆกับลันจอนนะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
skinny นะคะติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆสุดโค้งสายออกกำลังกายสายวิ่งนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ค่ะ
ทุกอย่างสามารถแบบว่าใช้งานได้อากาศเย็นๆก็ได้ใส่เป็นซับในก็ได้นะคะตัวนี้เป็นของ
ค่ะ
H&M นะคะ
ใช่ ค่ะพี่แอลค่ะของมินก็ได้ฟิลล่าไปแล้วนะลูกค้าจ๋าคะทรงคะไซส์มาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าคะไซส์ของเขามาเลยอยู่ในนี้ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีมาอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าค่ะเป็นกางเกงที่เข้ารูปใส่สบายนะคะ ลูกค้าค่ะใส่ออกกำลังกายก็ได้ใส่ลำลองก็ดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอะเป็นเนื้อลิกกิ้งก็ว่าดีนะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
7,000 บาทเท่านั้นสนใจ CF ด่วนๆค่ะคุณพี่ค่ะ
ได้ค่ะ
อากาศเย็นๆใส่ท่อนในแล้วก็คล้ายๆกับใส่เป็นลิกกิ้งก็ได้
ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากนำเสนอราคาก็ประหยัดต้นทุนต่อชิ้นก็สุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปค้าเอาไปเสริมไปขึ้นไม้แขวนขายยิ่งทุกวันนี้เราออกกำลังกายเยอะนะ
ค่ะ
ออกกำลังกายเยอะนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นฟิตเนสหน้าฟิตเนสก็สามารถ้นำไปขายได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ได ใช่ ค่ะลูกค้าขาขายแนวออกกำลังกายอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมเลยเอาไปจับเซตกับเสื้อกีฬาก็ได้นะคะลูกค้าขาหรือว่าลูกค้า อยู่ใกล้บริเวณร้านฟิตเนสลูกค้าจะเอาไปขายคู่กันก็ได้หรือว่าเปิดร้านอยู่แล้วนะคะเอาไปเหมือนแบบว่าถ้าอยู่ในฟิตเนสก็เอาไปให้เช่าก็ได้เหมือนกันนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจะลวดลายสีพื้นมีมาหมดเอวส่วนมากจะเป็นเอวยางยืดนะอาจจะมีเป็นเอวซี่เป็นตะขอเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าจ๋าที่เราเจอเอวยางยืดก็จะเยอะๆหน่อยนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ยังไงแล้วก็สุดคุ้ม
มีค่ะ ค่ะ ค่ะ คุ้มจริงค่ะ
แบรนด์ที่เจอเยอะๆนะลูกค้าจ๋าก็ถือว่าหลากหลายแล้วกันเนาะมีแต่ Calvin Klein มี
ใช่ค่ะ
H&M นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบรนด์
มีค่ะ
Express นะคะลูกค้าจ๋าที่เราเจอนะคะ
มีฟิลล่าก็มา ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแบรนด์ของเขาค่ะมาอยู่ในนี้เลยลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นงาน USA นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นโซนบ้านเขาก็มีค้ามาอยู่ในนี้สุดคุ้มมากค่ะลูกค้าค่ะต้นทุน30 บาทเท่านั้นกระสอบนี้ลูกค้าจ๋า CF ไปเลย 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจะฟังไม่ผิดค่ะ ราคา 7,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจะสนใจ
ค่ะ
CF ด่วนๆด่วนๆด่วนๆรับกระสอบนี้ก็ได้รับเป็นกระสอบใหม่ก็ดีค่ะคุณพี่ค่ะเป็นเนื้อผ้าที่ยืดได้เยอะนะเดี๋ยวเราจะยืดให้ดูนะคะลูกค้าจะเป็นเนื้อผ้าลิกกิ้งก็ได้เป็นเนื้อผ้าที่ออกกำลังกายก็ได้ยืดได้ค่อนข้างเยอะนะคะดูค่ะ
ได้เลยค่ะ ดีค่ะ ค่ะ H&M ค่ะ ใช่ค่ะ
ยืดแบบว่าได้เยอะมากนะคะคนไซส์ S ใส่ไซส์ M โซนไซส์ M ใส่ไซส์ L นะเป็น free size ก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะยืดเข้ารูปเข้าสรีระของผู้หญิงเราเลยนะคะลูกค้าค่ะคุ้มๆยั่วๆเลยซื้อ3กระสอบได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะลูกค้าจะได้เป็นสมาชิกกับทางบัคด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มสุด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 คุ้มกันเลยนะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยนะลูกค้าลวดลายลวดลายสไตล์แบบนี้ก็มีค่ะ
ค่ะ มีค่ะ
นะคะหรือว่าจะเป็นคล้ายๆกับลายเรียบๆนะคะลูกค้าจ๋าเรียบๆด้านข้างนะคะลูกค้าจ๋าสไตล์แบบนี้ก็มานะคะหรือว่าจะเป็นแบบลายทหารลายดอกมงดอกไม้
มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋ามีคะมามีติดมาหมดเลยนะคะแต่ว่าชอบตรงที่ต้นทุนต่อชิ้น
ใช่ค่ะ
30 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ประหยัดมากค่ะคุณพี่ค่ะประหยัดเลยนะคะคุณพี่ค่ะสนใจก็
ประหยัดจริงค่ะ
CF ด่วนๆเอาไปขายคู่กับเสื้อกีฬาก็ได้นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
หรือจะเอาไปขายคู่กับ sport bra ก็ได้
ได้ค่ะ
นะคะลูกค้าจะถือว่าได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอยู่ในนี้ต้นทุน30 บาทลูกค้าไปขายเดี่ยวๆลูกค้าจ๋า ขายตัวละ89ได้ขายตัวละ99ได้หรือถ้าลูกค้าขายแนวสปอร์ตอยู่แล้วขายแนวเสื้อกีฬาอยู่แล้วเอาไปจับเซ็ตกันก็ได้ ขาย sport bra อยู่แล้วเอาไปจับคู่กันก็ดีนะคะลูกค้าค่ะจากต้นทุน30 บาทลูกค้าสามารถ up ทำราคาได้หลากหลายร้อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสนใจก็ CF ด่วนๆได้เลยนะคะ
ค่ะ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจะสนใจ CF ได้เลยหลากหลายช่องทางในการ CF นะคะลูกค้าจ๋าทัก inbox หาพนักงานขายก็ได้นะคะหรือจะแบบว่าทักหาแอดมินของเราก็ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook อยู่ตอนนี้ลูกค้าจ๋านำไป add ไลน์ได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายช่องทางนะคะหรือจะเข้ามาดูหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราขอเป็นแบบว่าลิกกิ้งแนวกางเกงออกกำลังกายนะคะลูกค้าจ๋าแล้วกันสำหรับหมวดของเขานะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นงานเมกานะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มสุดคุ้มต้นทุนอยู่ที่30
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะคุณแม่ค่ะสนใจก็
ค่ะ
CF ด่วนๆได้เลยนะคะราคา 7,000 บาทเท่านั้นป้าแบรนด์หลายหลาย
ได้ค่ะ ค่ะ แบรนด์เยอะจริงนะคะ
แบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋าตอนนี้ต้องรีบ CF แล้วสวัสดีลูกค้า9ท่านนะตอนนี้นะลูกค้าจ๋าเพราะว่าฝนมาแล้วฟ้ามาแล้วคุณพี่ขาฝนกระโตกฟ้ากระมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ พี่แอบจะร้องเพลงให้ฟัง
ไม่แน่ใจว่า ต่างจังหวัดน้ำแบบเริ่มลดแล้วหรือยัง
อาดิดาสค่ะ
คุณพี่คะไม่แน่ใจว่า 8-9 ท่านนะตอนนี้ น้ำแบบว่าที่ต่างจังหวัดนะคะ คุณพี่คะฝนเศร้าตกไปเนาะ
ค่ะ
ฝนตกบอกค่ะคุณพี่คะฝนตกแล้วก็ถ้าฝนหยุดนะจะเริ่มอากาศเย็นๆหนาวแล้วหรือยังคะคุณพี่คะแต่สมุทรสาครนะตอนเย็นถือว่าอากาศเย็นๆอยู่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เย็นแล้วค่ะพี่แอลค่ะ
เย็นแล้วแต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังมาคุณพี่คะต้องรีบ CF แล้วนะคะเพราะว่าถ้าคุณพี่ CF พวกหนูจะได้ไปทานข้าวเที่ยง
ไม่เกี่ยวพี่แอลโอนาวีค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะไม่เกี่ยวไปต่อค่ะพี่ขา
เรื่องแบรนด์ค่ะลูกค้าค่ะแบรนด์ค้ามาอยู่ในนี้เลยนะคะอย่างที่มินเจอไปก็จะมีโอนาวี H&M นะคะลูกค้าจ๋าฟิลล่าอาดิดาสนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแท้ไม่แท้ยังไงเราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจะขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะแนะนำลูกค้าเลยนะคะลูกค้าที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมเลยนะคะเป็นงาน free size เป็นกางเกงเข้ารูปใส่เล่นกีฬานะคะลูกค้าจ๋าสายโยคะสายฟิตเนสนะคะหรือว่าเอาไปใส่ลำลองก็ได้เช่นกันนะคะลูกค้าจ๋าคือแบบว่าสีสันมีคะมาอยู่ในนี้สีพื้นมีมาพิมพ์ลายมีมาอยู่ในนี้หมดเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหมดเลย
หมด
หมดกัน
หมด
หมดกัน
คือฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว
แล้วออกไปกินข้าวได้แล้วโอ
หมดกันเราจะกิ้นข้าวกับอะไรดี
ย
เราต้อง อ่ะ ไปมิ้นค่ะสลับต่อไม่รอแล้วนะลูกค้าจ๋ากับหมวดรายการนี้นะคะลูกค้าจ๋ากับหมวดกางเกงเลกกิ้งออกแนวกีฬานิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าออกแนวฟิตเนสนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะชอบก็ CF ได้เลยนะคะอยากได้ตามที่เรารีวิวนะคะลูกค้าจ๋า CF เป็นกระสอบรีวิวได้เลยหรือว่าเป็นสายลุ้นนะคะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋ายอด 7,000 บาทเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะลวดลายสวยๆแบบนี้ก็มีติดมานะคะประมาณการค่ะลูกค้าจะประมาณการเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดกางเกง เลกกิ้งนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน โยคะด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA แล้ว CI นะคะเป็นงานน้องปลากระเบนนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะลูกค้าจ๋าราคา 7,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า200 ถึง 250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋า30 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ